หญิงสาวชาวสยามในสายตาฝรั่ง มังคา ฝรั่งที่เข้ามาเห็นผู้หญิงไทยเมื่อ 300 ปีก่อนย่อมรู้สึกแปลกใจที่แตกต่างจากผู้หญิงยุโรปอย่างสิ้นเชิง ทั้งการใช้ชีวิตประจำวัน กิริยามารยาท การแต่งกาย แม้แต่การอาบน้ำ จึงขอความนำมาเล่าต่อเพื่อให้เห็นภาพของสังคมไทยในยุคนั้น กล่าวถึงบันทึกของลาลูแบร์ราชทูตฝรั่งเศสสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชผู้เดินทางมาจากดินแดนของคนใส่เสื้อผ้าหลายต่อหลายชั้นเพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่นย่อมรู้สึกประหลาดใจในการแต่งตัวเรียบง่ายของคนสยามกล่าวคือผู้หญิงสยามสวมผ้าซิ่นรัดเอวเพียงอย่างเดียวเพื่อปกปิดร่างกาย ผู้หญิงในตระกูลสูงมีฐานะอาจมีผ้าคล้องไหล่ลงมาปกปิดหน้าอกแล้วตวัดปลายทั้งสองข้างไปข้างหลัง เนื้อผ้ามักจะเป็นผ้ามัสลินธรรมดา ส่วนผ้าไหมปักหรือผ้าลินินสีต่างๆ จะใส่กันได้ก็ต่อเมื่อพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้ ผู้หญิงมีสกุลนิยมผ้าซิ่นสีดำและผ้าคล้องไหล่เป็นผ้ามัสลินสีขาว ลาลูแบร์มิได้เห็นว่าการเปลือยอกเป็นเรื่องหยาบโลน เมื่อวัฒนธรรมไทยเป็นเช่นนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนสยามจะพิถีพิถันเป็นพิเศษในการปกปิดส่วนต่างๆ ของร่างกายที่วัฒนธรรมอำนวยให้ปิดบัง ลาลูแบร์เล่าว่า คนสยามเห็นทหารฝรั่งเศสแก้ผ้าลงไปอาบน้ำในแม่น้ำถึงกับร้องลั่นว่าเป็นเรื่องบัดสี หยิบผ้าให้คนฝรั่งเศสเสียยกใหญ่ เรื่องอาบน้ำไม่ใช่ศิลปะที่ได้รับการนิยมชมชื่นในฝรั่งเศส ราวศตวรรษที่ 17 แต่เป็นเรื่องสำคัญยิ่งในเขตทรอปิกอย่างสยาม คนสยามไม่เพียงแต่จะอาบน้ำ 3 ถึง 4 ครั้งต่อวันเท่านั้น แต่ไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ก็ตามที่ออกนอกบ้านจะต้องอาบน้ำก่อน ในกรณีนี้คนสยามจะประแป้งตามหน้าอกเพื่อแสดงให้เห็นว่าเพิ่งอาบน้ำ ผู้หญิงจะใส่น้ำอบน้ำปรุงทาขี้ผึ้งหอมที่ริมฝีปากจนดูซีดขาวกว่าปกติ นอกจากนี้ยังต้องสระผมกับน้ำมันหอมอันเป็นธรรมเนียมที่ลาลูแบร์เห็นในหมู่ชาวสเปนผิดแต่ว่าคนสยามจะสางสยายด้วยตนเองและคนสเปนไม่สางผม ลาลูแบร์คุ้นอยู่กับการทำผมฟูฟ่องใส่ผมปลอมหนาเตอะอยู่ในราชสำนักฝรั่งเศส ลาลูแบร์จึงรู้สึกฉงนฉงายกับทรงผมสยามทั้งชายหญิงที่ตัดสั้นเหนือหูและใต้ลงไปโกนเสียราบเรียบ เครื่องถอนิมพิมพาภรณ์ก็มีเพียงสร้อยคอ เครื่องรางห้อยพระพุทธรูปแหวนสวมตั้งแต่นิ้วกลางลงไปจนถึงนิ้วก้อยทั้งสองมือโดยจะสวมกี่วงก็สุดแต่เจ้าตัวจะเห็นสวยงาม ถึงแม้ว่าผู้หญิงสยามจะไม่ได้ใช้เครื่องเขียนหน้า เขียนตาทาโหนกแก้มแบบผู้หญิงฝรั่งเศสแต่ก็มีเครื่องสำอางในแบบของตนเอง เช่นทาเล็บมือแดงโดยสกัดน้ำยาจากข้าวผสมน้ำมะนาว และใบไม้ชนิดหนึ่ง ผู้หญิงสยามติดบุหรี่และเคี้ยวหมาก เรื่องเคี้ยวหมากนี่กล่าวกันว่า เป็นธรรมเนียมที่สูงส่งทำให้เกิดธรรมเนียมอื่นๆ ตามมากับการกินหมากมากมาย การกินหมากทำให้ริมฝีปากแดงเปลี่ยนสีฟันเป็นสีดำ ลาลูแบร์เล่าว่า เมื่อผู้หญิงสยามเห็นรูปผู้หญิงฝรั่งเศสปากแดงถึงกับอุทานว่าที่ฝรั่งเศสคงมีหมากพันธุ์ดีกว่าสยามเป็นแน่แท้ ในความคิดของคนสยามความสวยงามและความสะอาดต้องขึ้นอยู่กับการย้อมฟันให้ดำสนิทด้วยการกินหมากแอลอมมะนาวเปรี้ยวจัดเพื่อให้ฟันอ่อนตัวสัก 2-3 ชิ้น จากนั้นถูด้วยเขม่าดำของมะพร้าวเผาทำอยู่อย่างนี้ประมาณ 2-3 วัน ในช่วงนี้จะกินอาหารแข็งและเผ็ดไม่ได้ กระนั้นฟันก็มิได้ดำสนิทตลอดต้องหมั่นใช้กรรมวิธีนี้อยู่เรื่อยๆ การทำแบบนี้จึงเป็นธรรมดาที่ฟันย่อมผุกร่อนก่อนอายุขัย ยังสงสัยกันอยู่ว่าเศรษฐีสยามจะยอมใส่ฟันปลอมสีดำที่รัชกาลที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นำมาใช้เป็นของฟู่ฟ่าในศตวรรษที่ 19 หรือไม่ ลาลูแบร์อยู่ในกรุงศรีอยุธยาประมาณ 2 เดือนให้ความเห็นว่า การผิดประเวณีเป็นเรื่องยากมากสำหรับผู้หญิงสยามซึ่งตรงข้ามกับผู้หญิงฝรั่งเศสโดยสิ้นเชิง ลาลูแบร์เปรียบเทียบกับผู้หญิงในประเทศของตนแล้วลงความเห็นว่า เหตุที่ทำให้ผู้หญิงสยามแสนบริสุทธิ์ก็เพราะไม่มีชีวิตหรูหราในสังคม ไม่มีเสื้อผ้าสวยงามใส่ไม่ได้ไปดูหนังดูละครที่ไหน ผู้หญิงสยามนั้นนอกจากจะไม่มีโอกาสมีชีวิตเสเพลอย่างผู้หญิงฝรั่งเศสแล้วก็ยังไม่มีความปรารถนาในชีวิตเช่นนั้นด้วย ผู้หญิงระดับสูงเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน นานๆ ถึงจะไปเยี่ยมญาติหรือออกไปวัด นอกจากแม่หญิงสยามยังต่างจากผู้หญิงมุสลิม หรือฮินดูที่ไม่ต้องคลุมหน้าและเดินไปไหนมาไหนได้บ้าง แม่หญิงสยามเห็นว่าการมีเสรีภาพเป็นเรื่องน่าอาย หากสามีจับได้ว่าภรรยาล่วงประเวณีมีสิทธิเข่นฆ่า และจับภรรยาไปขายได้เช่นเดียวกับที่ว่าพ่อขายลูกสาวให้เป็นโสเภณีได้ถ้าลูกสาวผิดประเวณี เพราะผู้หญิงคือสมบัติของผู้ชายและผู้ชายจะมีภรรยากี่คนก็ได้โดยยกย่องเพียงคนเดียวขึ้นเป็นภรรยาหลวง ลูกภรรยาหลวงมีสิทธิตามกฎหมายที่จะได้รับมรดกเท่าเทียมกันผิดจากประเพณีฝรั่งเศสที่เฉพาะบุตรชายคนโตเท่านั้นที่จะได้รับมรดก ในสยามมรดกตกทอดมักเป็นสิ่งของเพราะด้วยเหตุผล คือที่ดินทั้งหมดเป็นสิทธิของพระเจ้าอยู่หัว ส่วนภรรยาน้อยและลูกแม้จะไม่มีสิทธิในมรดกแต่ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของมรดก หากทายาทใจดีอาจได้แบ่งสมบัติบ้าง หากโชคร้ายก็จะถูกขายทอดตลาดไป ลูกสาวภรรยาน้อยมักมีคนซื้อไปเป็นภรรยาน้อยอีกช่วงหนึ่ง นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในมุมมองของคนยุโรปที่เข้ามาเห็นสังคมไทยเมื่อ 300 ปีกว่าปีที่ผ่านมาเป็นเวลา 2 เดือนอย่างลาลูแบร์ราชทูตจากฝรั่งเศส